อ่าสวัสดีครับพี่เพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M ก็วันนี้จะพาพี่เพื่อนๆมา ยกยอดนะครับ จริงๆแล้วก็ถ้าเป็นคอนเทนต์ก็ที่บอกไปหน้าปกนั่นก็คือทำสาวทำสาวนะครับ เราจะมาทำสาวบอนหูช้างด่างขาวนะครับ แต่ อ่าทั้งสามต้นที่เราจะทำสาวนี้เป็นบอนหูช้างด่างขาวนอกนะครับ ด่างขาวนอกก็คือในสไตล์แบบอ่า ความด่างของเขาจะเป็นแบบปื้นใหญ่ๆเนาะไม่ไม่ไม่ใช่แบบด่างสเตียนะครับ ถ้าเป็นด่างสเตียนะเขาเรียกว่าด่างด่างขาวไทยใช่ไหมแต่ของผมเนี่ยจะเป็นอ่าสามต้นเนี้ยที่ที่เราจะยกยอดเนี่ยเป็นด่างขาวนอกนะครับ เหตุผลที่จะยกยอดนั่นก็คือว่าอ่าหนึ่งโคนเขาลอยนะครับสองก็คือดินปลูก อ่าในส่วนของต้นแม่เขานะครับ มันลดลงเพราะว่าน้ำฝนมันชะนะครับ แล้วที่สำคัญนั่นก็คือ เราต้องการที่จะ ให้ไม่ให้เขาออกดอกนะครับ เพราะว่าไปดูของพี่คนหนึ่งมานะครับ เขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้ อ่าพวกอโลคาเซียออกดอกนะครับ เพราะว่าการออกดอกของเขาเนี่ยทำให้ต้นเนี่ยมันโทรมแล้วก็ใบมันเล็กลงนะครับ แล้วก็มีมีโอกาสชะงัก แล้วก็มีโอกาสทั้งต้นตายโคนเน่าคือทุกอย่างนะครับ เราก็เลยจะมาทำสาวเขาในส่วนของบอนหูช้างด่างขาว แต่ก่อนจะไปทำสาวนะ ผมจะให้ดูก่อนว่า บรรยากาศนะครับในโรงเรือน บี เอ็ม Plant นะครับ ในเฉพาะในส่วนของหูช้างด่างเหลืองนะครับ เป็นยังไงบ้างตอนนี้คือฝนตก อากาศเย็นนะครับ บอนเขาจะแบบโอ้โหฟูสวยงามมากนะ ก่อนที่จะไปยกยอดทำสาวเขานะครับ แล้วก็ มาดูในส่วนของ กุ้งมีอุมีกุ้งอวดด้วยไปดูกุ้งกันก่อนนะครับ ฟิโลฟลอริดาบิวตี้นะครับใบใหม่ล่าสุดขึ้นมานะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะครับ สวยงามจริงๆ แม่นี้จ่ายลูกดีมากๆนะครับ แต่สงสัยเอามาวางไว้ตรงนี้ก็ ไม่รู้ว่าวางไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับ วางผิดที่หรือเปล่านะครับ คือน้ำฝนนะครับ มันน่าจะหยดลงมาพอดีเลยนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับมาดูกันครับยอดใหม่ที่จะอวดพี่ๆเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ใบใหม่ครับใบใหม่เป็นไงสวยงามเลยทีเดียว โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ ดูครับ ด่างเต็มใบ ด่างกระจายเต็มใบ แล้วก็มีมีฮาร์ปมีด่างเยอะนะครับ และที่สำคัญคือ ความด่างของเขานะครับ ต้นนี้คืออยู่คงทนมากแสดงว่า อาอากาศนะครับ เรื่องของสภาพอากาศลมอะไรดีค่อนข้างดี แต่ตอนนี้คือน่าจะวางผิดที่ เพราะว่าหลังจากฝนตกมาประมาณหนึ่งวันนะครับ ใบนี้เริ่มช้ำ เออ ใบนี้เริ่มช้ำนะครับ ใบนี้ช้ำนะครับ แล้วก็มีตรงปลายนี้ช้ำ นะครับ แล้วก็ ใบนี้นะครับ ปลายนี้ช้ำแสดงว่าฝนนะครับ ฝนน่าจะมาเส้นแนวนี้ครับพี่เพื่อนเนี่ยมาแนวนี้เออที่มันหยดลงมานะครับ เดี๋ยวต้องย้ายนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาช้ำมากกว่านี้ เพราะว่า อยากให้เขาแบบฟอร์มแบบนี้สวยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มาดูเรื่องของ อ่าไหลเหลืองนะครับ ไหลเหลืองที่ผมยกยอดไม่ใช่ยกยอดแต่ตัดลงมานะครับ มันทะลุหลังคาเพดานใช่ไหมหลังคานะครับโรงเรือนแบบนี้นี่คือความด่างความสวยของเขานะครับ นี่นะครับคือตอนนี้สภาพเขาก็ยังปกติดีนะครับปกติดีน่าจะเขาเรียกว่ายังหาอาหารดูดน้ำกินน้ำได้ปกตินะครับนี่นะฮะ ก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมเลยทีเดียวนะครับ สีสันแจ่มกว่าในกล้องเยอะนะครับแล้วก็ยอดเขาที่เสียหายนะครับ ก็ยังมีความเจริญเติบโตบ้างนะครับแสดงว่าการหาอาหารการดูดน้ำดูดอะไรก็ยังปกตินะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวก็จะพามาดู อ่าก่อนจะไปเอาเรื่องนี้อีกทีนึงนะครับมีคนบอกว่า อ่า อี พี ด่างขาวสวยมากฟอร์มดีฟอร์มสวยมากนะครับนี่คือ อี พี ด่างขาวของ Mister M นะครับ มามาดูครับหูช้างด่างเหลืองนะครับหูช้างด่างเหลืองตอนนี้ ก็มีทั้งสภาพแบบเขียวเยอะนะครับด่างสวยนะครับมีหมดเลยนะมาดูกันว่าหลังจากที่ บรรยากาศฝนตกไปนะเรียบร้อยแล้วนะครับความสวยงามของเขาเป็นยังไงนะครับอันนี้คือ ความด่างของเขาสวยงามมากๆนะครับลายก็จะประมาณนี้นี่คือว่าเรียกว่าลายลายดีลายจัดเลยนะ นะครับ จริงๆเขาไม่น่าจะเป็นไม้ที่ราคาลงไวเนาะเขาน่าจะมีเป็นไม้ที่ราคาทรงๆนะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับจำนวนมันออกมาเยอะอย่างต้นเนี้ยเห็นไหม ต้นนี้อย่างน้อยมีมีใต้โคนนี้ประมาณไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ต้นแน่นอนนะครับนี่แม่เขาสวยครับต้นนี้แม่เขาสวยนี่นะครับอันนี้คือใบแม่เขานะครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับยังไม่มีเวลาแยกลูกเขาเลยนะครับแต่ว่าจะไปแยก อ่าไม้ที่เป็นไม้ตอนะครับที่ บี เอ็ม แพนก่อนนะครับเป็นหูช้างด่างเหลืองนะครับมีประมาณสองตะกร้าน่าจะมีอยู่ประมาณสักสิบต้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับก็ ตั้งแม่ไว้นะครับสวยงามมากนะครับดูเขาจ่ายลูกข้างล่างเห็นไหม ลูกเขาก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับสวยๆทั้งนั้นลูกเขานะครับ เสียดายราคานะครับแต่ความสวยยังคงสุดยอดนะครับอ่ามาดู ต้นนี้บ้างนะครับ เนี่ยนะครับโอ้โห ด่างนี่คือแบบ ยิ้มอ่ะนะครับใครเข้ามาเที่ยวที่สวนก็คือโชว์ได้อ่ะโชว์เขาได้นะครับว่าหูช้างด่างเหลืองของ Mister M เป็นแบบนี้นะสวยงามแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วเราก็ถ้าตั้งแต่บอนกระดาษมาก็ ต่อด้วยหูช้างด่างเหลืองนะครับเพราะว่าตอนนั้นช้างขาวก็ยังไม่มีปัญญาจะไปซื้อของเขานะครับ เพราะว่าก็ค่อนข้างจะแพงอยู่เหมือนกันนะหูช้างด่างเหลืองราคามันลงมาก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซื้อหรอกนะครับหูช้างด่างเหลืองเนี่ยผมซื้อมาแต่ไม้ไข่เนาะ แล้วก็มาเพาะเอานะครับส่วน ไม้ต้นเนี่ยก็เอาของพี่เล็กมานะครับไปขอแยกของพี่เล็กมาแบ่งๆกันมานะครับนี่ พี่เล็กใจดีก็เอาให้มาหลายต้นเลยนะครับ อ่ามาดูบอนนะครับหูช้างด่างขาวที่เป็น ด่างไทยนะครับนี่คือด่างไทยเนาะหรือว่าด่างสเตียนั่นเองนะครับก็จะประมาณแบบนี้นะครับด่างสเตียนะฮะ อ่าถ้าจริงๆแล้วเขาจะออกครีมครีมหน่อยนะนะครับ สีเขาจะออกครีมครีมนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเห็นในกล้องก็จะออกขาวชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับนี่คือช้างขาวไทยนะครับ ขาวสเตีย แล้วนี่เป็นช้างเหลืองนะครับ เห็นไหม ถ้าเหลืองก็จะออกครีมครีมแต่เหลืองตัวจริงนะคือเหลืองเลยนะครับ สวยงามเลยเนี่ยนะครับ อ่า มามาดู บอนหูช้างด่างขาวที่เราจะยกยอดครับ นี่ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะยกยอดนะครับ คือทำสาวเขานั่นแหละนะครับ ด่างก็จะประมาณแบบนี้เขาเรียกว่าด่างปื้นขาวเนาะด่างใหญ่คือด่างอเมริกานะครับ ด่างช้างด่างนอกมันจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเราเลี้ยงในโรงเรือนสภาพดีๆนะครับเขาก็ไม่ช้ำนะครับเขาก็ไม่ช้ำถ้าน้ำมันไม่หยด หยดลงมาโดนที่บริเวณใบด่างเขาเนี่ยเขาไม่เป็นปัญหาเลยนะครับนี่เห็นไหม นะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้อย่างเงี้ยถ้าเวลาเขาไม่โดนน้ำมันก็จะสวย แต่ถ้าโดนน้ำปุ๊บมันก็จะช้ำแบบนี้นะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าไม้ด่างเนี่ยนะครับน่ากลัวอยู่ ประมาณสามเรื่องเท่านั้นนะครับ เรื่องแรกก็คือน้ำกระทบนะครับสองก็คือแดดแรงนะแล้วก็สามก็คือลมแรงแค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นเนี่ยไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่สำหรับความที่มันจะช้ำนะ แต่ถ้าเป็นแบบแบบนี้ก็สบายใจเห็นไหม คือเขียวเยอะนะครับเขียวเยอะแต่ก็ด่างแต่บอกได้เลยว่าเขาให้ลูกเนี่ยค่อนข้างจะ ดีทุกต้นเลยนะครับสำหรับ ช้างขาวด่างน้อยเนี่ยนะนะครับด่างน้อยๆแต่ก็ด่างดีนะครับ อันนี้ต้นที่สี่อันนี้ยังไม่ยกยอดนะครับแต่ให้ดูก่อนว่า ลักษณะของเขาก็คือเขาก็จะด่างแบบนี้เลยนะครับด่างเยอะๆเลย มันไม่แบบ ลายแบบช้างด่างไทยนะนี่มันคือด่างนอกนะครับนี่นี่คือที่เขาพูดมานะมันก็มีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับว่าด่างนอกด่าง ไทยเป็นยังไงแล้วก็ ที่บอกว่ามันฟูมินมันเกิดจากอะไรนะครับข้อมูลก็คือถ้าเป็นช้างที่มามาเป็นฟูมินเนี่ยมันจะเกิดจากช้างนอกนะครับ มันจะเกิดจากช้างนอกคือเกิดจากตัวนี้นะครับแต่ ตอนนั้นของ Mister M เหมือนจะได้มาสัก สองสาม ใบแล้วมันก็หลุดไปนะครับ คือต้นลูกมันนึกว่าจะฟุกแล้วนะครับได้สัก สองสาม ใบมันก็หลุดไปก็ ไม่เป็นไรเพราะว่า เขาน่ากำลังเริ่มต้นความด่างเขาอยู่เขายังไม่สามารถที่จะ อ่าด่างไปเลยอย่างเงี้ยเนาะมันก็ค่อยๆพัฒนาไปเหมือนที่ผมแนะนำเรื่องของอัลโบแล้วก็ไทคอนนะครับ คือไม้สองตัวเนี่ยถ้าอยากได้ด่างดีแล้วเราเราสู้ราคาไม่ไหวก็ซื้อด่างธรรมดามานะครับด่างเล็กด่างน้อยราคามันจะถูกมากตอนนี้สองร้อย สามร้อยนะครับ แล้วก็เราค่อยๆเลี้ยงแล้วก็มาตัดเอามันอาจจะใช้เวลานะครับอาจจะใช้เวลาแต่เราจะรู้สึกว่าเออ เราสามารถตัดแล้วเราจะเรียนรู้กับมันได้ว่าอ๋อยิ่งตัดมันยิ่งด่างดีนะครับด่างดีขึ้นไปเรื่อยๆจนจน เขาเรียกว่าด่างเผือกไปเลยแล้วมันก็จะเสียไปเลยนะครับ ด่างเผือกปุ๊บมันก็จะเสียไปอย่างเงี้ยเราก็ ต้องเก็บใหม่อะไรเงี้ยประมาณนั้นคือความด่างของมอนสเตอร่ามันจะ up up level ขึ้นเรื่อยๆจนเสียนะครับจนเสียมา เดี๋ยวเรามายกยอดกันเลยครับสามต้นวันนี้ นะครับสามต้นนะ แล้วก็ที่เหลือเราจะทำยังไงก็เดี๋ยวแนะนำกันไปว่าเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับ คือตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะหาที่วางกล้องก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวขอเซตกล้องนิดนึงแล้วก็ลุยกันเลยนะครับสามต้น อ่ะโอเคเริ่มกันเลยครับต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะครับเป็นต้นที่ เขียวเยอะนะครับเขียวเยอะแต่ อย่างว่านะครับลูกเขาก็ยังมีอยู่ในตะกร้านี้ก็หลายต้นนะครับ วันนี้วันนี้เรายัง ไม่สามารถที่จะจัดการกับตอเขาได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ผสมดิน ปลูกมานะครับเราจะยกยอดอย่างเดียวแล้วก็จะทิ้งตอเขาไว้เราจะปลูกเฉพาะยอดอย่างเดียวนะครับสำหรับการยกยอดนะครับพี่เซมก็จะ ดูว่าบริเวณตรงไหนที่เหมาะแก่การตัดนะครับ ก็จะตัดจากใบสุดท้ายมาประมาณสักหนึ่งตาสองตานะครับเพราะว่าอยากได้ให้เขาแบบ เป็นวัยรุ่นที่สุดนะครับไม่งั้นก็ไม่ขึ้นหัวคลิปว่าทำสาวทำสาวนะครับทำสาวช้างนะ ก็จะไม่ไม่ตัดต่ำเกินไปนะครับตัดให้พอได้สักสองสามตานะครับ ลุยเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับเรียบร้อย ง่ายนิดเดียวเห็นไหม หนึ่งตา สองตาสามตานะครับ สี่ตานะครับสี่ตาโอเคนะครับก็ได้ประมาณแบบนี้เออนะครับนี่ยกยอดทำสาวครับโอเคครับ แล้วก็ตอเขาก็จะเป็น อ่าแบบนี้นะครับตอเขาก็จะมาในสภาพแบบนี้เลย เนี่ยนะครับ ขาวๆแบบนี้เลยครับตอนะเดี๋ยวเราก็เอาปูนแดงมาแต้มแต้มแต้มเขานะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับตอเขาลอยแบบนี้เห็นไหม นะครับตอเขาลอยแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ Mister M ก็จะเอาดินมาเติมนะครับให้ถึงตาสุดท้ายตรงนี้เลยนะครับดินมาใส่ให้เต็มตาสุดท้ายส่วนลูกเขาที่อยู่บริเวณตรงนี้ก็เก็บออกนะครับเอาไปชำนะเก็บออกไปชำแต่รอบนี้ยังไม่รื้อไข่นะแต่ถ้าใครมีจำนวนน้อยก็แนะนำว่า สามารถที่จะเอาตอเนี่ยออกมาได้นะครับแล้วก็เก็บไข่เอาไปชำ ตอเขาเนี่ยเราอาจจะมาฝานนะครับเป็นตาตาเป็นท่อนท่อนท่อนในการชำไปนะครับหรือจะใช้วิธีในการปลูกแบบนี้เลยชำทั้งทั้งท่อนตาแบบนี้เลยนะครับให้เขาขึ้นมาใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับไปไปดู ท่อนที่สองครับท่อนที่สองอ่ะมาท่อนที่สองครับอ่าผมก็จะเหลือใบไว้ให้ประมาณเหลือสัก สามใบสี่ใบก็พอนะครับ คือไม่เหลือไม่เหลือไว้เยอะเพราะว่า เดี๋ยวตอนเวลาเอาไปชำเนี่ยนะครับ คือต้นเขายังไม่มีรากนะแต่ถ้าเราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะล่อรากก่อนได้ยิ่งดีมากๆนะครับวิธีการล่อรากของ Mister M เคยทำให้ ที่คลิปของบอนหูช้างด่างเหลืองนะครับ ก็คือเราห่อด้วยสเปกน้ำมอสนะครับตรงนี้แล้วก็เอาขวดพลาสติกผ่าครึ่งแล้วก็ควบไว้ นะครับ ลดน้ำให้เขามีความชุ่มนะครับเดี๋ยวรากเขาก็ออกมาตรงนี้เราก็ตัดไปชำได้เลยมันจะต่อเนื่องก็แล้วกันนะครับมันต่อเนื่องเนาะ แต่วิธีนี้ก็ชำนะครับก็อาจจะใช้เวลาสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะครับเขาถึงจะแตกรากขึ้นมานะครับแต่ถามว่ามีปัญหาไหมของผมลอง ผมลองทำแล้วมันไม่มีปัญหาก็เลยเอาแบบวิธี อ่าง่ายๆนะครับสบายๆโดยไม่ต้องได้เตรียมการอะไรมากมายเพราะว่า เราเข้าใจว่ามันไม่มีปัญหาไงครับเราก็เลยสามารถที่จะทำได้นะ ตัดเลยนะครับตัดเลย โอเค โอ้โหโดนตาครึ่งหนึ่งนะครับโดนตาไปครึ่งหนึ่งตรงนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะอันนี้อ่ะได้มาแล้วนะครับนี่นะครับสวยงามไหม ใบนี้จะต้นนี้จะค่อนข้างจะด่างเยอะนะครับสวยงามเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่านะครับยิ่งปลูกมันยิ่งด่างนะครับ เราจะต้องยกยอดเขานะครับหรือไม่งั้นก็ต้องดูแลเขาอย่างดีนะครับส่วนตอเขาก็จะมีแค่นี้นะครับตอนี้ค่อนข้างจะยาวน่าจะได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนได้นะครับสำหรับตอเขาแล้วก็มีต้นลูกนี้หนึ่งต้นนะครับอันนี้ง่ายหน่อยก็เอาลูกออกแล้วก็เติมดินเลยนะครับมาดูตอที่สามตอนนี้นะครับ อ่ะตอที่สามครับก็เดี๋ยวเฉือนไปเลยนะครับ อืม โอเค อันนี้คือ ยอดที่สามนะครับยอดที่สามนะหรือว่าตอที่สามนั่นเองนะครับได้มาปุ๊บ ก็ความยาวความสูงเท่ากันนะครับตอนนี้ในนี่มีลูกอยู่สามต้นนะครับทั้งเกิดจากหน่อและเกิดจากไข่ เนาะก็อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมดินเพราะว่าเหลือดินเฉพาะในส่วนที่จะชำยอดเขาเท่านั้นนะครับก็จะเอาดินเนี้ยไปชำยอดก่อนนะครับเพราะว่ายอดสำคัญกว่านะครับแล้วก็ตอเขาเนี่ยยังสามารถหาอาหารได้เนาะยังประคองเขาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยแล้วก็ไปพูดคุยเรื่องของหูช้างด่างขาวอีกนิดนึงสำหรับ การเลี้ยงหูช้างด่างขาวที่มันแตกต่างกว่าช้างเหลือง ค่อนข้างจะแปรผกผันเลยค่อนข้างตรงข้ามกันเลยนะครับ อ่าโอเคครับเข้าสู่ขั้นตอนของการชำนะครับ อ่าการชำแบบไม่มีรากเนี่ย Mister M จะแนะนำเรื่องของชำวัสดุที่ถ้าใครมีงบก็ใช้สเปกดัมมอสได้นะครับใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำได้นะครับ ใช้เพอร์ไลท์ได้ใช้ หินภูเขาไฟได้นะครับ ก็แต่ตอนนี้ของ Mister M ก็จะใช้ในส่วนของดินดินปลูกดินดินปลูกของ Mister M เลยนะครับแต่ หลักการชำนะครับเราก็จะเลือกง่ายๆว่า เราจะชำในกระถางที่เล็กที่สุดนะครับแล้วก็ ดินที่เราชำเนี่ยจะต้องมีความชุ่มฉ่ำตลอดเวลาแต่ไม่แฉะคือไม่แช่น้ำนะการชำของ Mister M จะไม่ค่อยแช่น้ำในเรื่องของอโลคาเซียนะครับอ่ะต้นแรกนะครับนี่คือต้นที่เป็นต้นเขียวนะนี่น่าจะเป็นต้นใหญ่ที่สุดนะครับ ก็จะใช้กระถางใหญ่ที่สุดนั่นก็คือกระถาง สี่นิ้วนะครับกระถางสี่นิ้วเนาะ ก็ขั้นตอนแรกก็คือเราก็แกะนะครับกาบใบทิ้งเข้าไปนะครับใบที่กาบใบที่เราตัดแล้วมันไม่มีใบเนาะก็แกะทิ้งไปนะครับเพื่อป้องกันการเน่านะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เหลือไว้สี่ใบนะครับเหลือไว้สี่ใบแบบนี้หรือใครจะเหลือสามใบก็ได้แล้วแต่นะครับ วิธีการชำก็เอา กระถางใบเล็กๆแบบนี้นะครับใส่ดิน นะครับ ใส่ดินปลูกของเราลงไปนะ ดินปลูกก็ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำเพราะว่าฝนตกนะครับ เปียกหมดเลยนะครับใส่ลงไปนะครับแล้วก็ ใส่ดินลงไปเลยนะครับนี่ ใส่ดินลงไปแบบนี้แล้วก็ กดนะครับกดให้พอแน่นเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีรากอยู่แล้วนะครับมันไม่มีรากอยู่แล้วเดี๋ยวรากเขาเดินนะครับ เขาก็จะ แทงไปเองเพราะว่า ดินปลูกของเราเนี่ย มันร่วนซุยอยู่แล้วมัน มันดีอยู่แล้วนะครับมันไม่แบบมันไม่เหมือนดินเหนียวดินหน้าดินดินดำธรรมดาแบบนั้นไม่ใช่นะครับดินปลูกของเราก็ ของ Mister M ก็ค่อนข้างที่จะเอ่อ โปร่งนะครับโปร่งเลยแหละนะครับรดน้ำนี่แบบ คือรดแป๊บเดียวเนี่ยทะลุออกก้นกระถางไปเลยนะแบบนี้เสร็จเรียบร้อยถ้าเรากลัวล้มก็ดามนะครับ กลัวล้มก็ดามด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อ่า โอเคแบบนี้นะครับ ก็สำหรับนะครับที่เราจะพูดถึงเรื่องของบอนหูช้างด่างขาวที่มีความแตกต่างนะครับระหว่าง หูช้างด่างขาวกับหูช้างด่างเหลืองนะครับมันต่างกันยังไงนะครับ หูช้างด่างเหลืองนะครับ ถ้าเขาด่างสวยตั้งแต่แรกนะครับเขาก็จะ ด่างสวยด่างดีไปเรื่อยๆนะครับด่างสวยด่างดีไปเรื่อยๆแล้วก็รวมถึง นะครับการจ่ายลูกนะครับก็จะค่อนข้างจะสวยนะครับค่อนข้างจะสวยประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ แต่ความแตกต่างระหว่างหูช้างด่างขาวนั่นก็คือว่าหูช้างด่างขาวเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะนะ ที่เป็นขาวนอกที่ Mister M เลี้ยงอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ด่างแก่ขึ้นเรื่อยๆหมายความว่ายิ่งโตนะครับยิ่งโตเขาจะยิ่งด่างนะครับ ด่างจนถึงขั้น ออกไปทางเผือกเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าด่างเฉพาะใบแล้วก็ก้านอย่างเดียวนะครับทำให้ส่งผลถึงลำต้นเลยแล้วก็ ที่สำคัญนั่นก็คือว่า มันอาจจะทำให้กลายเป็นยอดเผือกใบเผือกนะครับแล้วก็จะเน่าจะเสียไปเลยนะ ถ้าถามว่า แบบถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ถ้ามันเป็นแบบที่ Mister M พูดเนี่ย แล้วก็แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงด้วยมันไม่ใช่ว่าเออมันโนขึ้นมาเองนะเพราะผมเคยทำคลิป แนะนำกันไปแล้วนะสำหรับการ ซื้อช้างนะครับผมว่าคนที่ซื้อช้างเนี่ยนะ คนมีงบน้อยเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากกว่านั่นก็คือว่า ถ้าเรามีงบน้อยเนี่ยเราจะซื้อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเราจะซื้อไม้ที่ด่างน้อยใช่ไหมเพราะว่าราคามันจะถูกกว่าไม้ที่ ที่อ่าด่างเยอะนะครับ แต่บอนหูช้างด่างเหลืองเนี่ยบอนหูช้างด่างขาวเนี่ยเขาเขาเขาแปลกนะครับแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ยิ่งโตเขาจะยิ่งด่างมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะยิ่งโตมากด่างมากขึ้นเรื่อยๆด่างจนเสียไปเลยนะครับด่างจนเผือกจนเสียไปเลยนะที่ Mister M เจอมานะครับ ก็เลยเอามาว่าจะต้องมาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆว่า ใครที่ นะครับ กำลังมองหาจะซื้อช้างตอนนี้นะครับซื้อเอามาลองทั้งสองแบบเลยผมแนะนำเพราะว่า ตอนนี้ราคาช้างไม่แพงแล้วนะครับ ก็ยอดที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ถ้าเป็นต้นประมาณที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นเนี่ยของ Mister M เนี่ยปลูกประมาณนี้ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ราคาประมาณสักอ่าแปดร้อยถึงถึง หนึ่งพัน เนี่ยอย่างเก่งละนะครับ แต่ถ้าแบบเราจะซื้อแบบต้นเล็กๆนะครับมันเริ่มต้นประมาณสักสามร้อย สี่ร้อยอะไรเงี้ยนะ ก็สามารถเอาลองดูว่าลองไป test ที่ผมบอกพี่ๆเพื่อนไว้ว่า มันจริงไหมนะครับกับการที่ผมบอกไปว่า ถ้า เลี้ยงช้างนะครับเลี้ยงแบบ ด่างน้อยอ่าเลี้ยงช้างเลี้ยงแบบด่างน้อย เขาจะ ให้ความด่างที่สวยงามในอนาคตนะครับ แต่ถ้าเราซื้อนะครับช้างด่างนะครับที่มีความด่างมากนะครับด่างเยอะเลยนะ ด่างไม่บรรยะบรรยังด่างไม่คิดถึงอนาคตแบบนี้ แล้วทั้งสองตัวนี้ ใครจะอยู่ต้นไหนจะอยู่ยงคงกระพันกว่ากันเออนะครับลองเทสดูได้นะแต่ถ้าใครไม่อยากเสียเวลา ต้องฟัง Mister M ต้องเชื่อผมว่าผมบอกเลยว่าแนะนำว่าต้องซื้อด่างน้อยนะครับแต่ต้องซื้อด่างนะไม่ใช่ว่าซื้อลุ้นด่างไปนะ ลุ้นด่างอันนี้ก็ไม่หนับหนุนนะครับเพราะลุ้นด่างนี่ยังไงมันก็ โอกาสที่จะด่างคือค่อนข้างจะน้อยมากนะครับค่อนข้างจะน้อยมากไม่ต้องซื้อลุ้นด่างนะครับซื้อด่างน้อยไปดีกว่าเนาะ แต่มันก็ยังไงครับ เขาก็ให้ให้ให้หลายอย่างเหมือนกันนะครับสำหรับหูช้างด่างขาวเนี่ย เขาก็จ่ายลูกมาทั้ง ด่างน้อยด่างเยอะนะครับแล้วก็จ่ายลูกทั้งไม่ด่างด้วยก็มีนะ นั้นก็ต้องไม่ต้องแบบซีเรียสมากนะครับสำหรับใครเลี้ยง เลี้ยงช้างอยู่ตอนนี้ก็คือว่า คงจะรู้กันแล้วแหละเนาะว่าเรา เรา ซื้อช้างขาวเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะซื้อแบบ ด่างน้อยๆอะไรเงี้ยด่างน้อยๆแล้วก็ให้เขาโตแต่มันไม่มีใครบอกเนาะ ส่วนมากเวลาซื้อเวลาขายกันเราก็แบบอยากได้ที่ด่างสวยๆใช่ไหมครับเอามาถึงปุ๊บงามทันทีสวยทันทีอะไรเงี้ยนะ แต่จริงๆแล้วก็ มัน มันมันอาจจะไม่ไม่ ไม่โอเคในอนาคตเนี่ย แต่ถามว่าถ้าเราไปเล่นด่างเหลืองล่ะนะครับ บอกไว้เลยว่าด่างเหลืองเนี่ยนะครับ ต้องซื้อต้นที่ด่างสวยเท่านั้นนะครับต้องซื้อต้นที่ด่างสวยเท่านั้น ไม่แนะนำเอาต้นที่ ด่างน้อยนะครับเพราะว่าถ้าซื้อด่างน้อยมา ของหูช้างด่างเหลือง มีโอกาสที่จะหลุดเขียวนะครับเออเห็นไหมมันต่างกันนะมีโอกาสที่จะหลุดเขียวนะครับ ถ้าซื้อหูช้างด่างเหลืองต้องซื้อด่างที่สวยเลยนะครับสวยเลยนะ อันนี้คือ สิ่งที่แนะนำกันได้นะครับแต่ สามารถทดสอบได้นะครับสามารถทดสอบในสิ่งที่แนะนำได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ ไม้มันราคา น่าสะสมนะครับไม้มันราคาน่าสะสมเราก็สามารถที่จะซื้อมาเทสได้ ตามคำแนะนำของผมนะครับลองดูนะครับลองดู แล้วทุกคนจะ บรรลุธรรม <laughs> นะครับบรรลุธรรมไปเอง สำหรับ บอนหูช้างด่างขาวนะครับด่างขาว มันก็ ค่อนข้างจะเป็นไม้ที่อ่อนแอกว่าหูช้างด่างเหลืองนะครับอ่อนแอกว่า เยอะเลยนะครับเวลาเจอโรคเจออะไรเนี่ยเขาจะไปก่อนนะ โดยเฉพาะเจอพวก เพลี้ยไฟลายแดงนะครับเพลี้ยอ่อนนะครับพวกนี้ เขาจะแสดงอาการได้ไวมากนะครับอาการของเขาก็จะประมาณว่า ใบหงิกงอใบเล็กลงนะครับ อ่าใบกลางแผ่ออกด้านข้างใบตกอะไรเงี้ยนะครับนี่คืออาการของเขาเลยแหละว่าเขาจะเป็นโรคนะครับ ส่วนถ้าเป็นโรครากเน่านะครับรากเน่าก็จะมีความชะงักนะ ความชะงักนั่นก็คือคือใบเขาออกช้านะครับ ใบออกช้าออกมาปุ๊บใบมีปัญหางอนะครับมีเบี้ยวนะ แล้วก็ที่สำคัญนั่นก็คือใบไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรเงี้ยปัญหาแล้วก็ ลำต้นนะครับจะออกแบบแดงๆเหลืองๆดำๆแสดงว่าเขาเน่าขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราเลี้ยง ไม้อยากให้มันโตๆนะครับอยากให้มันแบบอลังอลังโตๆอย่างเงี้ย ก็แนะนำว่า ต้องเอาลงดินเท่านั้นนะครับเทสแล้วเลี้ยงอย่างดีปลูกอย่างดีบนตะกร้าเนี่ยนะครับเขาก็จะโตได้ประมาณสัก จากตะกร้านะครับขึ้นมาประมาณสักเมตรเมตรไม่เกินเมตรห้าสิบนะไม่ไม่เกินนี้นะครับความสูงไม่เกินนี้ แต่ถ้าเราเลี้ยงดินเนี่ยก็แปลกเหมือนกันว่าเลี้ยงดินเขาน่ารากเขาน่าจะเดินไปได้ไกลแล้วก็ รากด้านล่างนะครับเวลา บอนหูช้างด่างขาวเนี่ยนะครับ รากรากที่อยู่ในลำต้นสมมติว่านี่อันนี้คือลำต้นใช่ไหม ลำต้นขึ้นมานี่คือยอดเงี้ย รากที่อยู่ใต้ๆพวกเนี้ย เขาจะเสียนะครับเขาจะตายไปเลยมันจะเหลือแต่ลำต้นเขาเท่านั้น หรือที่เรียกกันว่าหัวเขานะครับเป็นที่สะสมอาหารเนาะ ส่วนรากเขาจะมีแค่ขอบข้างบนนี้เท่านั้นนะครับเวลาเขาหาอาหารถ้ามาอยู่ในตะกร้าเนี่ยเวลาเขาหาอาหารข้างบนเนี่ย เราไม่ได้ให้อาหารเขาใบเขาจะเล็กลงเรื่อยๆแล้วก็ลำต้นก็จะ ลู่ลงลู่ลงลู่ลงเล็กลงเล็กลงนะครับมันไม่มันไม่ขยายไปแบบนี้นะแต่ถ้าลำต้นใครขยายขยายแบบนี้แสดงว่าเลี้ยงดีสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้เอามาฝากกันสำหรับวันนี้วิธีการทำสาวก็น่าจะนานนิดนึงเนาะเพราะว่า ให้ดูเกือบทุกขั้นตอนให้ดูทุกขั้นตอนแนะนำนะครับทำจนเสร็จทำจนจบ แล้วก็อยากจะพูดเยอะๆนะครับสำหรับเพราะว่า อย่างที่บอกตั้งใจก็คือว่า ไม่ไม่ไม่ได้มามามาตั้งใจขายแต่ใครจะซื้อก็ขายนะครับแต่จริงๆคือเหมือนผมอะผมอยากไปดูคนนั้นคนนี้ทำอยากให้พี่ๆเพื่อนๆที่ทำยูทูบเบอร์ เรื่องของต้นไม้กลับมาทำกันอีกนะครับ อ่ากลับมาแชร์กลับมาช่วยกันทำกันอีกนะครับไม้เขาจะได้แบบเออมีคนสนใจมากยิ่งขึ้นเนาะคนที่เลี้ยงแล้วนะครับทิ้งไปก็ไม่เป็นไรตอนนี้กลับมาซื้อใหม่ก็สบายกระเป๋านะครับมี หนึ่งพัน ตอนนี้ได้เป็นสิบต้นเมื่อก่อนมี หนึ่งพัน ยังซื้อไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจกับ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอะไรทุกๆอย่างนะครับ และที่สำคัญคือพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับสอบถามได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน อี พี ต่อไปน่าจะ อ่าไป ไปแยกช้างเหลืองนะครับถ้าถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะไปแยกช้างเหลืองในตะกร้านะครับที่ บี เอ็ม Pan เพราะว่าน่าจะเต็มตะกร้ามีเป็นสิบต้นนู่นนะครับแล้วก็ไปผสมดงผสมดินอะไรก่อนแล้วก็มาใส่ ตอใส่โคนเขาเดี๋ยวตอเดี๋ยวตอนี้เดี๋ยวปิดคลิปก็ต้องไปทาปูนแดงนะครับเจอกันใหม่ทีต่อไปครับ